วันนี้ไปซื้อของก่อนดีกว่า เตรียมเพชรมา4ก้อน น่าจะซื้ออะไรได้บ้างนะ เอ๊ะร้านน่าจะปิดนี่นะ
ร้านเปิด
ขี่ม้ามาเก็บไว้ตรง คอกม้าแล้วเนี่ยขี่ม้ามาจนไกลมากเลยโอ้ร้านค้าสต็อกสินค้ามาไกล
ร้านยังเปิดครับ
ร้านเปิดอยู่เข้าไปก่อนเลย โอ้ my god ร้านใหญ่มากขอขึ้นไปดูชั้น2ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ร้านนี้บริการสินค้าดีมาก ว้าว มาซื้อของค่ะ
ในกล่อง
อันนี้ตั้ง25 บาทแล้วค่ะอยากซื้อจังกลับไปเอาของก่อนดีกว่า
โอ้แล้วทีนี้มันไอเนี่ย
อ้าว พ่อค้าก็มาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเหนื่อยจริงๆ
อะ เอ้ยมา
เอ๊ะอันนั้นเงาอะไรอ่ะอ๋อ น่าจะเป็นโอ๊ยตกหลุมอีกแล้วทำไมกัน
กระโดด
เซิร์ฟหน่วงมากเลยทุกคน
กระโดด ให้กดกระโดด
โหม้าเรายกล้อ
วันนี้มาเพิ่มราคา
ไม่ปิด ฮะ มาแล้ว เราต้องมีมารยาท
ทำไมมันมีไอเนี่ยก่อนถ้าเสียงทำไมมันมี
มาซื้อของค่ะ
อะไรครับ
อยากได้แอปเปิลทองค่ะ ได้ไหมคะฉันมี64ก้อนค่ะเพชร
มานี่ เอามาหมด
ได้เลยค่ะ
ถ้าขนาดนี้ ถ้าไอ้จำนวนที่ไอคิวให้อ่ะมันถึง 64
นี่ค่ะ มีตังทอนไหมคะ เอาตังทอนมาด้วยค่ะ
โอเค2 บาท
ขอบคุณค่ะ ว้าตอนนี้โอ้โห ฉันรวยมากเลยที่บ้าน
แกะทั้งหลายวัวทั้งหลาย มาอยู่กันครบ
แปะ บ้านดีกว่า
โอเค
ตัวไหนมาแล้วอ๋อตัวนี้
จริงๆอ่ะฐานไอคิวมันเป็นบ้านนี้นะไอต้องไปทำบ้านเอง
No
แต่ไอคิวต้องไปทำให้ต้องไอเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าให้ทำ
เดียวจะอยู่กับไอคิว ของเดียวก็อยู่กับคิว ต่อดิ โอ้ยวันนี้
แย่ไอคิวขี่มาบ้าน
เหนื่อยมากเลย
เชื่อไหม
ตอนนี้ก็นานแล้วนะเนี่ยโอ้โห
เชื่อไหมว่าไอคิวขี่มาเข้าบ้าน
เข้าบ้านก่อนดีกว่า ทางที่ฉันทำไว้ให้มาเข้าอยู่ตรงนี้นี่ไง หัวเราทะลุใบไม้เลย เฮ้ยเอามาเก็บไว้หน้าบ้านนะจะได้ ตรงเนี้ยบ๊ายบายเจ้ามานะคะ รักนะครับไอ้เต้า
เข้ามาในบ้าน
เดี๋ยวบอกรักไอ้เต้าอ้วนก่อนเนี่ยไอ้เต้าอ้วน อย่าหายไปไหนนะไอ้เต้า คิดว่าพาไอ้เต้าไปนอนดีกว่า ไอ้เต้าต้องเหนื่อยแน่ มาไอ้เต้าอยู่ตรงนี้ได้ไหมอะเอาไอ้เต้าอยู่ตรงนี้
นอน เดี๋ยวที่ต้องไปแบบไอเนี้ยต้องไปออกแบบบ้านก่อน
นอนด้วย
ให้เดียว
นอนไม่ได้
เอา
เอาเหี้ย
ไอเดียนอนปั๊บ มันเช้าเลย
ไอ้โง่
ไอเดียกดนอนปั๊บ มันเช้าให้เลย
เฮ้ย ตอนนี้ได้เวลาไปเติมตังค์ละ ไปเติมตังค์หน่อยดิ
ที่นู่นคือ ATM
เฮ้ยมีตู้ ATM ไหมเนี่ยแถวนี้ไอคิวสร้างเตาไว้หน่อยสร้างเตาไว้เป็นตู้ ATM
เดี๋ยวคิวจะบอกว่าไหนตู้ ATM
สร้างเตาอันที่มันแบบเสร็จไวอ่ะ
โอเคตามไอคิวมา
อันที่เสร็จไวนะคิว
ที่ร้านนะมาที่ร้านนี่ไงตู้ ATM
เอาไม้ไปด้วยดีกว่า
ยัดใส่กล่องไม้นี่ได้เลย
แล้ว ไม่รอแล้วนะจ๊ะ ว้าวไปแล้ว
ไอคิวหยอดไปแล้วตั้ง2 เม็ด อันนี้คือฝากไว้กับตู้ ATM เรานะไอเดีย
มีม้าที่อาการดีก็ไม่แพ้กันเนี่ยถ้าเราใช้ม้าวิ่งช้าๆแบบนี้ก็คงดีเนาะ ดีจังเลย
นี่ไงตู้ ATM เราสร้าง
จะ
นะ
ไปเลยดีกว่า
บอกว่าจะมา
ตรงนี้เดี๋ยวจะเปิดประตูไว้2อันเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจเปิดให้ไปกดตังค์ที่ร้านก่อนดีกว่า
เอาตังใส่ ธนาคารฝากตังค์ไง
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่อยากได้ตู้ ATM แบบนี้ เดี๋ยวไม่ได้
แล้วตู้ ATM
อยากได้ตู้กดตังค์อ่ะ
โอเคเดี๋ยว ตัง ส่วนที่ตกไปอ่ะจะอยู่ข้างล่างหมดนะ อ่ะ ตี14ไดมอนด์
ขอบคุณ โหฝากของไว้ก่อน ฝากผิด
ตัง
ไปฝากไดมอนด์ไว้ดีกว่า
ย้อนเข้ามา ติด
ทุกคนไอ้ก้อนบล็อกอันนี้มันก็เป็น ไอ้พวกเพชรได้นะคะแค่เอาไปเผาแล้วก็จะได้เพชรเลย ก็ฝากตังไว้ดีกว่า ว้าวตอนนี้ฉันสามารถซื้อของได้เยอะมาก
เอาตังไปซื้อได แล้วเอาอันนี้มา
ว้าว
แล้ว
หูตอนนี้มีตังถึง30แล้วเอาไปซื้ออะไรดีเนี่ยอะไรที่ราคาแพงๆซื้อดีกว่า มาซื้อของที่ราคาแพงๆอะค่ะ
ตังทองที่นี่ถูกเปลี่ยนเป็น
นี่ไหม
มรกตแล้วนะ เนี่ยมรกต จะซื้ออะไร
ไม่เห็นอะ ไม่เห็นมรกตอะ
อันนี้
เอา
ไม่ตังทอนจะเป็นมรกตแต่ตังที่ใครซื้อเป็นเพชร
แอปเปิลทอง เอาแอปเปิลทองค่ะ
แอปเปิลทอง6 ลูก
ขอบคุณค่ะ
ส่วนตังทอนก็4มรกต จ่ายเพชรมา23
นี่ค่ะ30 บาทก็พอค่ะไม่ต้องมีตังทอนนะคะ
ตังทอนอ่ะเป็นมรกต
ค่ะ ไม่ต้องมีตังทอนแล้วนะคะต่อไปนี้ค่ะเพราะที่บ้านฉันรวย
อ้าวไอเดียเอาไปหมดเลยเหรอ
อะไรนะ
แอปเปิลทองเอาไปหมดเลยเหรอ ไอเดีย
อะไร
ไม่ไอคือแยกเอาตรงข้างล่างลงมาแล้วข้างบนไอเดียเอาไปทำไม
ไม่จะกดแอปเปิลทอง2 ครั้งรัวๆแล้วมันก็มาเลยอ่ะ
วันนี้
จริงทำไงไม่รู้อ่ะยังไม่รู้เลย
อยากกด 2 ครั้งรัวๆมันจะเป็นการรวม กดค้างใส่แอปเปิลมันจะมีหลอดเขียว อันนี้คิวให้ไปประมาณ6 มั้ง
แล้วก็กดลื่นแล้วก็กดลื่นเหรอ
ได้แหละ ไอเดีย ไอเดียเอาไป12
ขอบคุณจ้า ก็เดี๋ยววันหน้ามาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ บ้านกัน
ถ้า เอ้ยอันนี้ร้านเริ่มปิดแล้ว คนขายอ่ะ
ร้านเริ่มปิดแล้วเนี่ย
คนขายเขาขี้เกียจขายแหละเมื่อย
ทำไมคนขายขี้เกียจอย่างนี้
บาท
แล้วจะสร้างบ้านตรงไหนดีแล้วทีนี้ อ้าวฝนตกซะแล้ว กลับบ้าน ค่ะ ไปแล้ว นะ ตอนนี้พี่คะ